สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ mattmass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาลองพูดถึง mechanic ใหม่ที่อาจจะมาหรือมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะมาในภาคใหม่กันดีกว่านะครับซึ่งผมก็ลองรวบรวมความรู้ทั้งหมดของผมเกี่ยวกับ Monster Hunter ที่มีมาลองทำออกมาเป็นคลิปนี้นะครับลองเดาว่าถ้าเราเป็นเกม Developer เนี่ยเราจะใส่ mechanic แบบไหนเข้าไปในเกมนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mattmass กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเกม Monster Hunter Wilds ที่ผมกำลังจะทำตามมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เรื่องแรกที่ผมว่ามีความเป็นไปได้เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของแผนที่ที่มันจะเป็นรูปแบบ Open World นั่นเองนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันในตัวอย่างนะครับแผนที่แรกที่เขาเปิดมาเนี่ยมันเป็นแผนที่ที่ค่อนข้างใหญ่และใหญ่มากๆเลยและดูเหมือนว่ามันจะมี environment ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่น Monster Hunter มาหลายๆภาคเนี่ยเพื่อนๆจะพอเข้าใจว่าแผนที่ที่ Monster Hunter จะมีมันจะเป็นรูปแบบไหนบ้างนะครับหลักๆแล้วมันจะมีแผนที่ที่เป็นป่านะครับทะเลทรายเป็นหิมะแล้วก็เป็นภูเขาไฟนะครับอันนี้คือมีแน่ๆนะครับ4อย่างแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะมีแผนที่ที่เป็นปราสาทหรือว่าซากปรักหักพังนะครับรวมไปถึงพวกอารยธรรมโบราณต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่สำหรับภาค Monster Hunter Wilds เนี่ยอย่างที่เราได้รู้กันนะครับว่ามันน่าจะเป็นภาคต่อของภาค Monster Hunter World ซึ่ง Monster Hunter World เนี่ยมันอยู่ใน New World นะครับแล้วตัวของ New World เนี่ยตาม story แล้วเนี่ยมันน่าจะไม่มีอารยธรรมอะไรอยู่นะครับพวกปราสาทต่างๆเช่นปราสาทที่เราสู้กับฟาทาลิสหรือว่าปราสาทที่เราสู้กับ มอนสเตอร์ในภาค Rise อะไรพวกนี้เนี่ยมันอยู่ใน Old World หมดเลยนะครับมันไม่ได้อยู่ใน New World เพราะฉะนั้นผมจะ assume แล้วกันว่ามันไม่น่าจะมีแผนที่ปราสาทมาในภาคนี้นะครับแต่ที่แน่ๆแหละเราเห็นทะเลทรายนะครับมันเป็นฝุ่นๆใช่ไหมมีป่าผมว่ามีแน่ๆต้นไม้มันมีอยู่ทุกที่นะครับในภาค Monster Hunter World เราได้เห็นแผนที่ใหม่ที่มีชื่อว่า Elder Recess นะครับอันนี้ไม่ค่อยได้เห็นในภาค Monster Hunter เก่าๆนะครับจะเป็นแผนที่คล้ายๆกับคริสตัลนะครับเป็นเรื่องราวของ Energy ที่มันฟอร์มตัวขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเอารูปแบบแผนที่นี้กลับมาทำนะครับ แล้วมันจะเป็น Open World ได้ยังไงนะครับผมคิดว่าตัวเกม Monster Hunter เนี่ยเขามีความคิดว่าจะทำเป็น Open World มานานแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่เครื่องเกมรุ่นเก่าๆมันไม่สามารถทำได้นะครับ เขาเริ่มต้นจากในภาค World นะครับเขาได้ตัด cutscene ของการย้าย area ออกไปนะครับถ้าเพื่อนๆจำกันได้เวลาที่เรา เดินไปใน area map ป่าของภาค World นะครับมันจะมีการที่เราแหวกเถาวัลย์อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือ cutscene นะครับผมคิดว่ามันคือ cutscene แหละระหว่างเราย้าย area เขาเอาฉากการแหวกเถาวัลย์เนี่ยมาให้เราดูแต่จริงๆแล้วตัวเกมมันโหลด area ใหม่อยู่นะครับการดำน้ำใน map ป่าก็เหมือนกันนะครับ map อื่นเนี่ยผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะครับการคลานลอดถ้ำแบบนี้อันนี้คือ cutscene นะครับผมคิดว่ามันคือ cutscene ซึ่งถ้าเพื่อนๆจำกันได้คลิปแรกที่ผมได้วิเคราะห์ตัว trailer ของเกม Monster Hunter Wilds นะครับ ผมบอกว่าตัวเกมเนี้ยมันน่าจะออกมาเป็น Guiding Land map ใหญ่นะครับ ซึ่ง Guiding Land น่ะถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเล่นนะครับในภาค World map สุดท้ายของภาค World Iceborne นะครับมันคือเกาะเกาะหนึ่งที่มี environment ของทุกอย่างรวมกันนะครับ เป็น area หิมะภูเขาไฟ Rotten Vale Coral Highland นะครับ map ป่าเอามาต่อกันหมดเลยนะครับอยู่ใน map เดียว เราสามารถวิ่งไปแป๊บเดียวก็เปลี่ยน environment ได้เลย ซึ่งผมคิดว่าภาค Monster Hunter Wilds มันคือ Guiding Land ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมากๆนะครับ เราอาจจะต้องใช้เวลา 15 นาทีในการเดินจาก map ภูเขาไฟไป map ทะเลทรายอะไรประมาณนี้ซึ่งก็มีการ confirm คร่าวๆได้จากตัว trailer นะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเป็น Open World มันจะมีฉากหนึ่งนะครับที่ตัว Hunter ขี่นกและกระโดดเป็นก้อนหิน 3 ครั้งนะครับ ซึ่งฉากนี้ผมคิดว่ามันไม่ใช่ gameplay นะครับ มันเหมือนกับว่าเราไปที่จุดจุดหนึ่งแล้วเรากดปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับ access เข้าไป แล้วตัวนกของเราอ่ะมันก็จะทำการกระโดดจึ๊บจึ๊บจึ๊บเป็นการเข้า cutscene เหมือนกับการแหวกเถาวัลย์นะครับเพื่อย้าย map นั่นเอง จริงๆอ่ะผมคิดว่าเกม Monster Hunter นะครับเขาอยากทำเป็น Open World มานานแล้วนะครับแต่ว่าเครื่องเกมรุ่นเก่าๆเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยนะครับแต่ตอนนี้เขามีขุมพลัง PS5 กับ SSD แล้วนะครับน่าจะมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะเอา map ทุก map มาต่อกันนะครับแล้วก็กลายเป็น Open World นั่นเอง จริงๆ map ทุก map อ่ะมันก็ต่อกันอยู่แล้วนะครับเขาได้ดีไซน์ map มาตอนแรกอ่ะถ้าเป็น concept World ที่เขาวาดโลกของ Monster Hunter ขึ้นมาเลย ผมคิดว่า map ทุก map มันต่อกันอยู่แล้วนะครับมี hub มี map ด้านซ้ายเป็นทะเลทรายด้านขวาเป็นป่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่แค่มันต่อกันไม่ได้ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะต้องใส่ monster ลงไป ยกตัวอย่างเช่น Guiding Land อ่ะมันใส่ได้แค่ 3 ตัวนะครับนั่นเป็นเพราะว่าขุมพลังของ PS4 มันทำได้แค่ 3 ตัว แต่พอเป็นขุมพลังของ PS5 มันอาจจะใส่ monster ลงไปได้ 5-6 ตัวแบบนี้ครับมันจะทำให้ดูว่าโลกมันมีชีวิตชีวามากขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องที่ 2 ต่อมาที่ผมอยากจะพูดถึงเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยผมจะพูดถึงทุกครั้งที่มีเกม Monster Hunter ภาคใหม่นะครับ นั่นก็คืออาวุธชนิดใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงอีกแล้วนะครับว่าภาคหน้าเนี่ยเราจะได้อาวุธชนิดใหม่มาเล่นกันนะครับ ผมพูดแบบนี้ตอนภาค Rise เหมือนกัน <laughs> ถ้าเพื่อนๆกลับไปดูครั้งล่าสุดที่เขาเพิ่มอาวุธชนิดใหม่มานะครับในเกม Monster Hunter ก็คือภาค Monster Hunter 4 นะครับหรือว่าภาค 4 นั่นเอง Generation ที่ 4 อาวุธชิ้นใหม่ล่าสุดของเกม Monster Hunter เนี่ยคือ Charge Blade กับพลองแมลงนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมันตั้งแต่ปี 2013 นะครับ 10 ปีที่แล้ว คือแปลว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีอาวุธชนิดใหม่ให้เล่นเลยนะครับ เป็นเพราะว่าในภาค World นะครับเขาไม่ได้เพิ่มอาวุธชนิดใหม่มานั่นเอง ทุกภาคของ Monster Hunter นะครับตั้งแต่ gen ที่ 1 gen 2 gen 3 gen 4 มีการเพิ่มอาวุธเข้ามาทุกภาคนะครับยกเว้นภาค World หรือว่า gen ที่ 5 นั่นเอง ผมคิดว่าสาเหตุที่เขาไม่เพิ่มอาวุธเข้ามาใน gen ที่ 5 นะครับ เพราะว่ามันเป็นการอัปเกรดที่ยิ่งใหญ่นะครับ เขาน่าจะไม่มีเวลามาใส่อาวุธเข้าไปใหม่นะครับ มันอัปเกรดจากสวิตเป็นรูปแบบภาพที่เป็นแบบเก่าๆนะครับ เป็นแบบการ์ตูนออกนิดหน่อย แล้วก็ มาอยู่ใน PS4 ที่เป็นภาพรูปแบบที่ realistic อย่างที่ Monster Hunter ไม่เคยทำนะครับในภาค Monster Hunter World นั่นเอง ผมคิดว่ามันอาจจะเป็นงานหนักมาก ถ้าจะใส่อาวุธชิ้นใหม่เข้าไปด้วยนะครับ แต่ผมคิดว่าภาคนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ มันก็ 10 ปีแล้วนะที่เราไม่มีอาวุธใหม่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ มันจะเป็นการเปิดตัวที่สวยมากๆนะครับ เริ่มต้นภาคเรามีอาวุธใหม่เข้ามาเลย ซึ่งถ้ามีอาวุธใหม่เข้ามานะครับ ผมคิดว่าอาจจะมี 1 หรือ 2 ชนิดนะครับ เป็นไปได้ แล้วหนึ่งในอาวุธชนิดนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธที่เป็นแบบเดียวกับ Charge Blade แล้วก็ Switch Axe นะครับ เป็นอาวุธที่แบบมีการแปลงร่างได้แบบนั้นอะหรือไม่ก็เป็นอาวุธที่มาในรูปแบบเป็นกึ่งระยะไกลกึ่งระยะใกล้นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นอาวุธระยะไกล ซึ่งหนึ่งอาวุธที่ผมอยากให้เขาทำเลยนะ ก็คือ Gunblade ครับผม Gunblade เนี่ยมันมีอยู่ในหลาย ๆ เกมนะครับ แต่ว่าใน Monster Hunter ไม่มี ใน Monster Hunter มี Gunlance ซึ่งมัน make sense มากถ้าเราจะทำ Gunblade ด้วย เราใช้ mechanic ใกล้ ๆ กันกับ Gunlance ใช้ skill ที่เหมือนกับ Gunlance ได้เลยนะครับ อย่างเช่นพวก skill Artillery ที่บวกระเบิด อย่างเช่นพวก skill Focus ที่แบบทำให้เราชาร์จได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ skill เดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ อีกอาวุธประเภทหนึ่งที่เป็นไปได้ว่าเขาจะเพิ่มเข้ามานะครับก็เป็นอาวุธประเภทค้อนครับผม ซึ่งอาจจะมาในรูปแบบหมัดหรือเปล่านะครับ เป็นหมัดเป็นนวมนะครับ เป็นนวมที่ชก หรือไม่ก็อาจจะเป็นสนับมือนะครับ เป็นแบบอาวุธที่ค่อนข้าง mechanic หน่อย อารมณ์เป็นหมัดติดเจ็ตอะไรแบบนี้หรือเปล่าทำ damage แบบทุบแบบค้อนนะครับ ไม่ได้ทำ damage แบบฟัน เพราะว่าเรามีอาวุธที่ทำ damage แบบฟันเนี่ยเยอะแล้วนะครับ เออ นั่นแหละ จะให้พูดจริงๆก็คือ มันน่าจะต้องถูกกระจายออกไปนะครับ เป็นรูปแบบ damage แบบอื่นบ้าง ไม่ใช่มีแค่เป็นแบบฟันตัดหางอย่างเดียวนะครับ ค้อนเรามีแค่ 2 ชนิดนะครับ แค่ Hunting Horn กับค้อนแค่นั้นเอง ส่วนอาวุธที่สามารถทำ damage แบบระเบิดได้นะครับ ที่ใช้ skill Artillery เนี่ย ก็มีอยู่แค่ 2 ชนิดเหมือนกันนะครับ ก็คือ Gunlance แล้วก็ Charge Blade รูปแบบที่ไม่ใช่แบบธาตุนะครับ เออ ผมคิดว่าน่าจะเป็น 2 อันนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่มี mechanic อยู่แล้ว มี skill เดิมๆ ที่เอามาสามารถใช้กับอาวุธชนิดใหม่ได้นะครับ ก็คือเป็นอาวุธที่ใช้ skill Artillery เป็นสายระเบิดกับอาวุธที่สามารถทำ damage แบบทุบ หรือว่าแบบเป็นค้อนได้ครับผม ก็ตรงนี้เพื่อนๆลองมาแสดงความคิดเห็นกันดูก็ได้นะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอาวุธชนิดใหม่ที่จะเข้ามานะครับ อันนี้เรา hype กันไปก่อนนะครับว่ามันจะมีอาวุธใหม่ มีไหมไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่ามีนะครับ และอีกหนึ่ง mechanic ใหม่ที่ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงเหมือนกันที่จะเพิ่มเข้ามาในภาค Wilds นะครับก็คือ Fighting Companion หรือว่าผู้ช่วยเราคนใหม่นะครับในภาค Monster Hunter Rise เนี่ยเราได้ Palamute เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งคอนเซปต์ของ Palamute นี่แหละมันจะมาอยู่ในภาค Wilds ด้วยนะครับแต่มันจะมาในรูปแบบอื่น Fighting Companion หรือว่าคนที่จะมาช่วยเราต่อสู้เนี่ยปกติเราจะมีแมวอยู่แล้วนะแมวมันจะมาวางกับดักมาช่วยฮิวเราอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือ 1 ตัวแล้วในภาค Rise แมวมันลงมาต่อสู้กับเราด้วยนะครับในภาค World เนี่ยเขาแค่ช่วยเรากึ่งๆต่อสู้นิดหน่อยไม่ได้จริงจังนะครับแต่ในภาค Rise เนี่ยแมวมันตีจริงจังบวกกับอีกหนึ่ง mechanic ที่ผมคิดว่าจะมาพร้อมกันกับ Companion แล้วฟังดู make sense ที่สุดเลยก็คือการที่เราได้เห็นใน trailer ว่า Hunter มัน carry weapon มา 2 อันนะครับใน trailer เนี่ยตัว Hunter เขาถือดาบใหญ่กับปืนมาพร้อมกันนะครับแล้วก็ขี่นกมา ซึ่งถ้าลองจินตนาการดูคร่าวๆนะครับแปลว่าตอนที่เราออกไปต่อสู้เราจะขี่นกไปแล้วเราเอา weapon ไป 2 อันนะครับแต่เราแบกอยู่ที่ตัวเราเนี่ย1อันนะครับอยู่ที่นก 1 อัน เราลงไปต่อสู้กับมอน เราเอาลงไปอันเดียวนะครับเราสู้ไปสู้มา เราบอกว่าเบื่อแล้วไม่อยากใช้ดาบใหญ่นะครับมอนตัวนี้ตียาก เราเรียกนกเรามานะครับแต่นกเนี่ยมันอาจจะวิ่งอยู่รอบๆนะครับคอย support เราคอยโยนยาให้เราคอยวางกับดักคอยทำอะไรแบบรอบๆ แบบพารามิวทำนะครับแต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นปืนเนี่ยเราอาจจะต้องวิ่งไปที่นกของเรานะครับหรือว่าเจ้าโชโคโปของเราเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนอาวุธนะครับเราไม่ใช่ว่าแบบกระโดดตีลังกาเปลี่ยนอาวุธเลยไม่ใช่นะครับเพราะว่า Monster Hunter World มันจะมีความสมจริงมากกว่า Monster Hunter Rise นะครับไม่น่าจะมี Switch Skill แบบในภาค Rise นะครับแต่น่าจะมี Switch Weapon แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องวิ่งไปที่นกก่อนนะครับไปเปลี่ยนที่นก ไม่ใช่ว่าอยากจะเปลี่ยนแล้วแบบนกโยนมาให้เลยไม่ได้นะครับซึ่งพอผมนะคิดแบบนี้ได้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ make sense มากๆเลยนะครับมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดูสมจริงนะครับ เพราะว่าในความเป็นจริงถ้าเพื่อนๆออกไปล่า monster สักตัวหนึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงเลยเนี่ย เราไม่น่าจะเอาอาวุธไปแค่ชิ้นเดียวอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า monster มันตัวใหญ่ระเบิดเลยนะครับ เราอาจจะเอาไปทุกอย่างที่เรามีเลยนะครับ กับดักระเบิดปืน 3 4 5 กระบอกนะครับ มีดฟันอะไรค้อนเอาไปหมดเลยอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็นี่แหละครับ ผมคิดว่าเราจะได้ New Companion มาบวกกับ mechanic ที่เราจะถืออาวุธได้ 2 อาวุธนะครับ แต่ว่าไม่สามารถใช้พร้อมกันเปลี่ยนสลับไปสลับมาได้ขนาดนั้นนะครับ มีเงื่อนไขอาจจะมีdelay ด้วยซ้ำนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนได้บ่อยมากน้อยขนาดไหน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักๆ ที่ผมคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้สูงนะครับ ว่าเราจะได้เห็นในภาค Monster Hunter Wilds ผมอาจจะผิดทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็น Open World มันอาจจะไม่มีอาวุธใหม่นะครับ แล้วไอ้นกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นแค่นกที่ให้เราขี่เฉยๆนะครับ ไม่ได้มา carry อาวุธอะไรให้เรานะครับ นอกจากนี้ก็มีความเป็นไปได้เกี่ยวกับเรื่องของ gameplay นะครับว่าตัวเกมเนี่ยมันอาจจะเป็น cross-play หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตอนเปิดตัวภาค Monster Hunter Wilds ในปี 2025 นะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูตัว trailer มันจะเปิดตัวพร้อมกันหมดเลยนะครับ ทั้ง PS5 Xbox Series X แล้วก็ PC นะครับลงใน Steam เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับว่าภาคนี้เนี่ยมันจะเป็น cross-play ทุกแพลตฟอร์มนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับดีลของที่เขาดีลได้กับ PlayStation นะว่า PlayStation จะยอมขนาดไหน ซึ่งเพราะว่าหลักๆ แล้วคนที่ไม่ยอมให้เป็น cross play เนี่ยผมคิดว่า PlayStation ครับคนอื่นเขาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมีแค่ PlayStation นี่แหละ เพราะว่าเขาเน้นเป็นเกม Exclusive นะครับที่ไปลง Steam เกือบหมดแล้ว มีความเป็นไปได้ว่าตัว session ของเราเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับในภาค Monster Hunter World session ของเราใหญ่ได้ 16 คนนะครับภาคนี้ผมคิดว่าอาจจะเพิ่มเข้ามาเป็น 24 คนอะไรแบบนี้หรือเปล่า มันมีความเป็นไปได้สูงมาก เพราะว่าถ้าเป็น cross play ระบบออนไลน์ที่ดีขึ้นนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ว่า1 session เนี่ยมันจะมีคนที่มากขึ้นนั่นเองนะครับเป็น session ที่คนเยอะถึง 24 คนหรือว่า 50 คนก็คือเป็นแบบเกมออนไลน์ไปเลยนะครับผมคิดว่ามีความเป็นไปได้แบบนั้นเหมือนกัน รวมไปถึงเรื่องเล็กๆ น้อยๆนะครับอาจจะมีฟังก์ชันในการไต่กำแพง โดยใช้ Clutch Claw อะไรประมาณนี้ผมก็คิดไปเรื่อยนะครับมันมีความเป็นไปได้หมดเลย เพราะว่าในภาค Monster Hunter Rise เนี่ย Hunter ของเราสามารถไต่กำแพงตรงไหนก็ได้แล้วนะครับแต่ในภาค World เราทำไม่ได้นะครับไต่ได้แค่บางจุดที่เขาทำให้เราไต่แต่ในภาคนี้เนี่ยอาจจะมีความเป็นไปได้ว่าเราจะสามารถไต่กำแพงได้ด้วยนะครับโดยใช้ mechanic อะไรบางอย่างของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่ามันก็คือ Clutch Claw นั่นเอง Clutch Claw เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่ชอบนะครับในการทำจุดอ่อนในภาค Monster Hunter World Iceborne นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็น mechanic ที่สมเหตุสมผลในการออกไปล่ามอนสเตอร์นะครับมันอาจจะกลับมาในรูปแบบที่เราใช้เกาะตัวมอนสเตอร์แต่ไม่ใช่ทำจุดอ่อนนะครับแล้วเอาไปใช้ทำอย่างอื่นด้วยการไต่กำแพงอย่างที่ผมได้บอกไป เราอาจจะได้เห็น mechanic เก่าๆกลับมานะครับตัวของ Scoutfly และก็ Slinger ซึ่งเราได้เห็นกันแล้วนะครับว่ามันน่าจะมีจริงๆแหละเพราะมันเป็นภาคต่อของภาค World นั่นเองนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ mechanic ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะมาลงให้เราได้เล่นกันในภาค Monster Hunter Wilds นะครับเพื่อนๆก็ลองมาจินตนาการกันดูนะครับว่ามี mechanic ไหนบ้างที่มีความเป็นไปได้ว่ามันจะลงในภาค Wilds นะครับมาลองแชร์ความคิดเห็นกันนะครับถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ฟังมาจนถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ